بسم الله الرحمن الرحيم.
หะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของคำกล่าวหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอละรอดีตุบิลลาฮิร็อบบันวะบิลอิสลามิดีนันวะบิมุฮัมมัดรอซูลาวะญะบัตละฮุลญันนะห์ หมายถึงใครก็แล้วแต่ที่พูดบอกว่ารอดีตุบิลลาฮิร็อบบาฉันพึงพอใจแล้วที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าของฉันวะบิลอิสลามิดีนาและอิสลามเป็นศาสนาของฉันวะบิมุฮัมมัดรอซูลาและมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งลงมาเพื่อที่จะเรียกร้องมนุษย์ไปสู่ศาสนาอิสลามวะญะบัตละฮุลญันนะห์ สวรรค์ก็จะได้สำหรับเขานะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในรางวัลและก็เป็นการบอกถึง คำอ่านสั้นๆง่ายๆนะครับคือการจำนวนว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าจำนวนว่าอิสลามคือศาสนาจำนวนว่ามุฮัมมัดคือศาสนาทูตของเรานะครับสวรรค์ก็จะเป็นของเขานะครับเมื่อเขาจำนวนเขาเปล่งวาจาด้วยกับความเชื่อและความศรัทธาแล้วพร้อมกับการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นหลักการศาสนาวะญะบัตละฮุลญันนะห์สวรรค์ก็เป็นที่สำหรับเขาเลยนะครับ